เป็นบ่ พอมึงงัดโคตรงัดเก่ามึงมาสั่งไก่ขายของมูสนานมา กินบ่ตีกินบ่ มันตัวห้อยมันมากมันเก่งแต่โทษรักเนี่ย ฮะบักหมากระเป๋าเนี่ย มันก็เก่งแท้ผมสุเทียมก็เก่งแท้ทุบ
ขอประกาศ จุดยืนพรรคเพื่อไทย ต้องการให้ประเทศชาติเป็นประชา
แล้วนะครับก็ ผมขอให้พี่น้องที่อยู่หน้าศาลากลางนะครับให้เจ้าหน้าที่ให้ข้าราชการเขาเข้าไปตั้งพี่น้องทางนี้ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้เคลื่อนนะครับใจเย็นๆอย่าทำอะไรนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเย็นๆนะครับอย่า
ครับพี่น้องใจเย็นๆครับพี่น้องที่เคารพรักครับ เดี๋ยวเอาไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางท่านผู้ว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ได้ไปเจรจากับกลุ่มที่จะมายึดศาลากลางว่า พวกเรานะครับไม่ได้มาทำร้ายกัน พวกเราเพียงมาให้กำลังใจ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เราเพียงมาเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับมันให้พี่น้องชาวอุดรทุกคนนะครับให้ดี จงตั้งสติให้ดีเรานับหนึ่งถึงสิบก่อนก่อนที่เพราะฉะนั้นเราจะไปเข้า ทางเขานะครับเรียนกับพี่น้องกลุ่มฝั่งตรงข้ามนะครับ ท่านจงตั้งสติให้มั่นขอให้พี่น้องจงตั้งตั้งมั่น
นู้นก็เสื้อแดง ไม่ใช่ตรงนู้นนะคะตรงนี้
อยากเห็นหน้านะโอ้ยเห็นแล้วเกิดบอกเลยนะว่าตอนนี้เย็นมากๆเลย
ผมเอาหมู่หนึ่งเอาหมู่หนึ่งเอาหมู่หนึ่งหมู่สองนะ
ไปนั่งกินกาแฟสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อย
เพราะชาติไทยเขาเกิดมาเขาอยู่แล้ว ยักษ์จะคอยนะครับท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษาความปลอดภัยพี่น้องผมมันรถถนนนะ
ไม่ดีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรวมกันเราซ้ายขวาแล้วก็ให้ เราเดินทางนี้นะครับพวกเรามาพวกเรามารวมกลุ่มกันหน่อย ร่วมหน่อยนะครับแล้วเราจะให้ให้ตำรวจ เราจัดเจ้าหน้าที่
ไม่ไม่พวกหนูรถจอดในนี้จะหนูรถออกยังไงคะ
เดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้
ไม่ใช่เหรอพี่จะขับรถออกไปเนาะขับได้ไหม
เดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวโอเคนะโอเคครับ
ไม่เป็นไร ข้างหลังมีทางออกค่ะ รถอยู่เอารถขับ
เดี๋ยวดูแลให้
ด่าคนตอนนี้ด่าไม่ได้ผิดกฎหมายเลย
เราจะมาขอคนดีๆชนะส่วนหนึ่งแล้ว ตามความเรียกร้องของพวกคุณคุณต้องการให้ยุบสภาเราก็ยุบ เพราะเราคือราชสีห์ต้องมีเหตุและผล จอดตรงนั้นได้ไหมครับขอจอดได้ไหมครับตรงนั้นครับขอจอดซื้อๆครับผมเราไม่ต้องการความเดือดร้อนนะคนเสื้อแดงมีสติปัญญาพอหยุดกันสิครับ พวกคุณต้องการแค่ยั่วยุเท่านั้นเองหรือครับ ต้องการแค่ยั่วยุ ไม่เป็นไรเขาด่าไทยเดียวกันด่าไม่เจ็บหรอกครับ อย่าไปซ้ำเติมกันนะพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงอย่าไปซ้ำเติมกันเยอะกว่าจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่นะครับทางออกของกฎหมายมันก็มี ไม่มีการต่อสู้ไหนจบกันในสนามรบหรอกครับนอกจากโต๊ะเจรจากันเท่านั้น จริงๆแล้วการยุบสภาเนี่ยก็มัน ที่กองชาติหมามันได้ทีละสามล้านสี่ประชาชนทำไมแพงนัก แล้วทำไมมึงไม่ให้พ่อมึงมาตายดูบ้างล่ะ ค่าตัวประชาชนแพงเกินไปบอกพ่อบอกแม่มาตายที่ไอ้ส้นตีน ผมก็ต้องติติงและด่าพวกคุณบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาชนคนเดียวกัน เราเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับเราไม่อยากปะทะเราไม่อยากสร้างความรุนแรงคุณคิดหรือว่าครับ โดยเฉพาะนักวิชาการนักกฎหมายนักการเมือง พวกท่านทำไมไม่หาวิธีเจรจากันแบบสมานและชอบโคตรแม่งคนนี้มาจ้างคนนั้นกูมาเอง แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรไปสู้กันใหม่ในสนามการเลือกตั้งเลือกตั้งเนี่ยจะเอาไหม ถ้าไม่เอาการเลือกตั้งหรือพวกมึงจะเอาสด เจ้าหน้าที่โปรดทราบนะผมจะต้องพูดก่อนนี้ไม่ได้ต้องการสร้างความรุนแรงและ
ผู้นำผู้นำพ่อครับทั้งสองด้านและด้านตะวันออกด้านตะวันตกขณะนี้ ทูตอนุทูตเข้าไปอยู่ทำเนียบรัฐบาล สี่สิบสอง ประเทศแล้ว ผู้บัญชาการใหญ่ของฟิลิปปินส์ได้ประกาศแล้วว่าคันทหารยึกยักมือไหนพวกเจ้าจะได้เข้าไปอยู่ในกรงขังกับกบฏน้ำกันเบิด
กักกักพวกเป่านกหวีดเมื่อนี้ได้แก้ผ้ารถจอดแห้งรถบอกได้เลยว่าภาษาอีสานเนี่ยฝันนะผมไม่
บวชอยู่แต่ว่าเราไม่ประมาท
อาตบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้การบุญลือกองยานะครับ
action อยู่ เดี๋ยวก็อยู่นี่แหละ แล้วก็มาร้องรำทำเพลงอยู่นี่แหละสักพัก
ครับ ท่านโกวิทเจริญรัตนศักดิ์ครับผู้กำกับเรื่องเสือเหลืองไม่ได้เข้าข้างเสือแดงแต่เพิ่นเข้าข้างคนหักประชาธิปไตยเป็นว่าพี่น้อง
แต่ลักษณะตอนนี้ แต่ว่ามันก็เป็นดีว่าให้เจ้า
นั่นคือคนเสื้อแดง
อันนี้สถาบันของเราลูกหลานเราผู้รักประชาธิปไตยขันปวดเบาปวดเยี่ยวไปทั้งคุณก็ได้เด้อ
นี่คือการรวมใจครั้งยิ่งใหญ่เพื่อประกาศศักดิ์ศรีคนเสื้อแดง ว่าสุดพวกขี้เมียงสุดพวกกระจอกกระจอกนะบ่ต้องมาแหยมเลยเมืองอุดรธานีบอกแล้วเป็นเมืองหลวงคนสติก บ่ต้องออกมากูว่าสิมายาสิเป็นคนทุกขี่กาก
ม็อบแดงนี้ไปใส่ ขันมือนี่มีกอบอดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
พี่น้องไปสนี่ขอบคุณหลายๆครับโทรมาบอกพี่น้องเสือแดงเขาว่าตูยังมีอยู่สักสองอย่าเฝ้าหนี มาพี่น้องกินข้าวก่อนผู้
ครับ พี่น้องครับเข้ากับบ่ใครมั่นใจ เพราะอยู่นี่ละเป็นกำลังใจของเจ้าหน้าที่ครับเดี๋ยว